ไม่เป็นไร อยากมีน้ำตา แค่ลมหนาวที่พัดให้เรามาผูกพันหมดเวลาก็เดินมาทิ้งกัน วันนี้ให้เธอไปตามทางของเธอ บอกนะบอกเลยว่าฉันเข้าใจ คนใจร้ายยังไงก็ไม่ใช่เธอต้นเหตุเรื่องทั้งหมดนี้ต่างก็รู้
Mixed by ดี เจ Variety.
เขานั้นทำได้ทุกอย่างเพราะเธอให้หลงทางและลึกซึ้งทั้งที่ได้รักนี้เข้าใจเขาทุกอย่างยินดีจะอ้างว้าง กับฉันแค่เหงาใจ กับเขาไม่สนใจคือความรัก ก่อนจะลาแค่อยากให้เธอโชคดี เข้าใจแล้วสักทีว่ารักคืออะไรที่ระบายกับที่ของหัวใจ สุดท้ายลงเอยยังไงใครก็รู้ บอกนะบอกเลยว่าฉัน
ท่านผู้ชมทุกท่านครับนี่คือรายการ Seed Gamer ตอนนี้เราอยู่ใน เกม MineCraft อ่า Map Steal Steal อ่า Story นะครับ ก็ Steal นี่หมายถึงนี่ใครๆถ้าเก่งอังกฤษหรือไม่เก่งนี่เขาก็รู้นะครับว่า Steal นี่หมายถึงอ่า ขโมยใช่ไหมครับ ใช่ไหมไอบอล ไอควาย <laughs> นะครับ Steal นี่ก็หมายถึงขโมยนะครับ และนี่ก็คือฐานลับของเรานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะทำการไปขโมยของคนอื่นนะครับ โดยเราต้องมีเครื่องมือแบบนี้นะครับ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ในตัวกูแบบนี้นะ อ่าครับ เราต้องมี ยาเยอะแยะนะครับ โจมตีรุนแรงนะครับ แล้วก็ทนไฟนี่กลัวจะเอาไปดีไหมวะ ไม่ต้องดีกว่านะครับ แล้วเราก็เอาเอาอะไรมาเนี่ยโอ๊ยทำไมคลิกไม่ได้วะ เราก็เอาฟื้นฟูต่อเนื่องมานิดนึงนะครับเพื่อกันตายครับ อ่าแล้วก็มีกล้องวงจรปิดเรียบร้อยครับ ว่ามีตำรวจมาไหมนะครับ แล้วก็ลงไปชั้นใต้ดินนะครับ โอ้ของชั้นใต้ดิน ของใต้ดินหมดเลยนะ เป็นของโจรหมดเลยครับ <laughs> นะครับ เราจะ อ่า เฮ้ย เออ ลงไปด้านล่างไง นะครับ โยวัสกาย โย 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 อ่ะพองตาย ปิดครับปิด
นั่นตัวอะไรดูใหม่ดิแบงค์
ส
นั่นเอาเนี่ยที่มันให้เกิดนะ
อ่าสเปาสเปาอ่าสเปาสเปาคิงอะนะ
อ๋อครับครับ
เข้าใจแล้วนะ
ไม่งง
ไอเชีย ครับเราจะไปขโมยของคนอื่นนะนี่คืออุโมงค์ขโมยอะแล้วก็เป็น ลับๆเลยแม่งถ้าคนกากๆนี่จะไม่รู้นะครับว่าคืออะไร อ่าเดี๋ยวจะเอาของ นี่ครับ ของสลับใช้ขโมยของคนอื่นนะครับคือคุดกับคุดเนี้ย อ่านะครับให้เราเก็บของนี้เล่นก่อนอ่ามีไข่ด้วย เอาไปทอดกินเนี่ย อ๋อไม่มีไก่ โอ้สุดยอดครับบันไดสามขั้นนะ แล้วข้อกำบันนี้ ที่ที่กูจำได้มันเป็นน้ำนะ <laughs> อ่านะครับรีบๆวิ่งหน่อย โอ้ ลืมเสนอท่านผู้ชมครับ เห็นไหมมันจะเป็น Nether นะไป Nether ปิด เอาติดไฟด้วย ฮะ
ห้องลับเยอะเว้ย
เออ บอกแล้วกูโจรน่ะ อ่ะนับนี่คืออุโมงค์ไปไปสู่อ่า อะไรวะ ไอไอเชี่ยอะไรวะ ไอเชี่ยอะไรโฆษณาเหี้ยอะไรวะ
ติดไฟหน่อยเด็ก
ติดไฟไฟติดไฟไฟไม่ติด นะเราต้องขุดก่อน เฮ้ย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 เชี่ย อะไรวะแม่งจะบุกโจรเหรอเจอโจร <laughs> แม่งจะบุกโจรเจอโจร อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการฟื้นฟูต่อเนื่องครับ มา เด็ก ว้าวว้าวล็อก โอ้โหโอ้โหโอ้ โหพงตายสัตว์ โอ้ยไม่โดนกูละไม่โดนกูละไม่โดนไอ้เชี่ยโดนเฮ้ยเชี่ยโอ้ย
โจรโดนยิงตายนะ
โจ
ตายเลยนะประตูโอ้จบ
โจรโดนโจรยิงนะครับ อ้าวตอนนี้กูอยู่ตรงไหนละเฮียบอล ไอ้เชี่ยกูอยู่ตรงไหนเนี่ย ตอนนี้กูไม่บรรลุแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อเหี้ย
ขัดจะแค่แก้มือกันเมื่อกี้นะครับ อ่าเราวิ่งไวมาด้วยโอเค ซึบๆเอาใหม่ครับไปเลย let's go ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหแม่งเยอะกว่าเดิมอีก โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เชี่ยเฮ้ยหนี โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิด ปิดแล้วโอเค โอเคเกือบไม่รอดเราก็ได้ ที เอ็น ที มาด้วยโอ้ เป็นอะไรที่โคตรยอดเยี่ยม โอ้ย ไปครับ นะครับเราจะไปที่ต่อไปแล้วกันนะ
ห้าบาทใส่ยังอ่ะ
โอ้โหคนบอล เราจะไปที่ต่อไปกันนี่ครับ ที่ต่อไปที่เราจะมาโอ้ย โอ้โหมีเสียงซอมบี้ได้ยินชัดเจนเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟื้นฟูตัวเองก่อน อะไรวะอะไรกูเปิดโหมดทำไม เชี่ยไม่มีชมทีแรงอ่ะเนาะ นับเหลืออีกนิดเดียวแล้วเราต้องรีบๆนะ ไม่นานเดียบเดท เฮ้ยชบ โอ้โห โอ้โหมีทั้งคุณซอมบี้เลยเนี่ย ลงมาดิลงมาดิมึง โอ้เก็บ โอ้ยซอมบี้เด็ดเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ยแม่งโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหล็กเหล็กเอ้ยเอ้ยเป็นเป้านิ่งแล้วเป็นเป้านิ่งแล้วไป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 แล้วยอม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  ยอมแล้วยอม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 แล้วยอมแล้ว โอเคครับเฮ้ยเฮ้ยเกือบไม่รอดด้วย โอ้ย ลงเฮ้ยนี่มันมันคืออะไรวะ มันใช้ยังไงไม่รู้แล้วไป รีบวิ่งกลับบ้านก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่รอดเอา โอ้ยครับ โอ้ย ก็เออนี่มาแล้วไป ภารกิจเราก็เสร็จเท่านี้นะครับโอ้โห นะอ๋อครับเดี๋ยวเราไป Nether กันดีกว่า ไปขโมยของที่ Nether อีก เออ เก็บของครับ ได้เหล็กมาสี่อัน ขวานเหล็ก โหคุ้มว่ะ ได้เข็มทิศเข็มทิศเออ เอออ่าโอเคอันนี้เก็บไว้เล่น ใน Nether ไปครับ let's go ครับ Nether ครับ เฮ้ยเชี่ย
ไปไหน
ว้า โอ้ ตอนนี้เรา เราอยู่ไปใน Nether นะครับที่โคดูนะ
ไปในเลเซอร์ ในมันเลเรบูเซอร์
โคดูจริงๆด้วยนะโอ้โห อ่าเราจะไปเอาพิษ เอ่อไปเอา ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้คำสุภาพในการ เราจะไปเอา บล็อกทองนั้นมานะครับโดยเราต้องผ่านใครมามั่งวะ โอ้โหนี่ เฮ้ยเหมือนใครดันกู นึกไปเองแล้วเนี่ย เฮ้ยเราต้องมีเชี่ยอะไรด้วยวะ ดับดับไฟดับไฟดับไฟ ดับไฟดับไฟเออ ฮ่าฮ่า เสกเชี่ย เฮ้ยเชี่ยเชี่ย นี่เราต้องไปเอาตรงไหนวะ โน้สูงชิบเป่ง ขุดไปครับ ไปเอาตรงไหนก็ช่างแม่งมัน เราต้องการบล็อกทองนะครับเพื่อไปแต่งเติมบ้าน รีบๆรีบๆโอ้โหแม่งมา ให้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับท่านผู้ชมปรับไอ้สว่างแป๊บนึง
กดว่าให้จะให้มันเกิดตัวไหนกดไงวะ
อ่าเอาดาบคลิกคลิกซ้ายที่สปาวครับ
ดับไหนวะ ดับ
ดาบอะไรก็ได้ดาบอะไรก็ได้
อ้าว
อ้าวนั่นมันคลิกซ้ายคลิกขวาวะ
เนี่ยคลิกอะคลิกซ้ายมันก็ฟันดิ
เฮ้ยคลิกคลิกขวาเออคลิกขวาไม่ใช่คลิกซ้ายเออ
เนี่ยคลิกแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยเออ
ผมก็ไม่ไม่รู้กันนะ อ่านะครับ อันนี้กูขุดที่อะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยแม่งตกไปตายแม่ง เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้ยเอาแล้วกูซ้ำสองไม่มีอะไรทำอะไรเนี่ย นะครับตอนนี้เราต้องหาอะไรใน Nether เพื่ออยู่รอดก่อน เนื้อซอมบี้เออเนื้อซอมบี้นึกนึกออกแล้วนึกออกแล้ว กูอนาถถึงกินเนื้อซอมบี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อุ้ยอุ้ย แล้วกูทำไมมีของ Nether เยอะแยะจังวะ เราไปทำอะไรได้มั้งวะ ดับไฟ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  หวัดดี โย่วัดซับหมู เชี่ยหมู กูไม่หาแมวแร่ที่ Nether แล้วจะไปหาเมืองที่ Nether ดีกว่านะ โอ้ยนี่เมืองเฮ้ยไม่ใช่เมืองดิเฮ้ย โอ้ยว้าไอ้เชี่ย